สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เป็นงานอัปเดตต่อหุ่นกันพลา Master Grade Gundam Barbatos ตัวนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ในส่วนของงานในวันนี้ครับผมได้ทำการเก็บสีที่ยังไม่เรียบร้อยในบริเวณชิ้นส่วนต่างๆบนตัวหุ่นกันพลาครับแล้วก็ทำการต่อชิ้นส่วนของ Head Unit เพิ่มเติมขึ้นมาครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของ Head Unit นั่นเองครับ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยในส่วนของ Arm Unit ครับ โดยชิ้นส่วนของ Arm Unit เนี่ยผมได้ทำการเติมสีทองเมทัลลิกและสีเงินเมทัลลิกลงไปณบริเวณจุดขยับนะครับ แล้วก็บริเวณสายส่งท่อไฮดรอลิกนะครับสำหรับการประกอบหุ่นกันพลา Master Grade Gundam Barbatos ตัวนี้ครับความสนุกของเขาอยู่ตรงที่การ custom สีเติมสีลงไปบริเวณชิ้นส่วนโครงในของหุ่นกันพลานั่นเองครับ และนี่ก็คือชิ้นส่วน Arm Unit ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คืองานต่อหุ่นกันพลา Master Grade Gundam Barbatos วันที่ 3 ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาลงคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมใน EP หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ